สวัสดีครับ ผมบอยปกรณ์นะครับ ถ้าถามว่าทำไมผมถึงเลือก Zip Whey Protein Plus นะฮะ อย่างแรกเลยนะฮะ คุณประโยชน์นั่นเอง Zip Whey Protein Plus ตัวนี้นะฮะ เรียกได้ว่าเป็น Whey Protein ที่มีสารอาหารครบถ้วนนะครับ เหมาะมาก ๆ เลยสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกาย เพราะว่าประโยชน์อย่างหนึ่งของ Whey Protein เนี่ยก็คือเสริมสร้างส่วนที่สึกหรอ เวลาที่เราออกกำลังกายไปเนี่ยกล้ามเนื้อจะมีการยืดมีการฉีก Zip Whey Protein เนี่ยจะเข้าไปช่วยเสริมตรงนี้ทำให้กล้ามเนื้อของเรานะฮะมีการเจริญเติบโตนะครับแล้วก็มีกล้ามที่ดูดีเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น สำหรับคุณผู้หญิงนะฮะที่กำลังต้องการที่จะดูแลรูปร่างตัวเอง อยากจะเรียกว่าคุมน้ำหนัก Zip Whey Protein Plus เนี่ยก็สามารถที่จะช่วยคุณได้นะครับระหว่างมื้ออาหารเรียกว่าเป็นมื้อว่างนะครับผมอร่อยอยู่ท้องนะฮะแล้วก็ได้คุณประโยชน์จากสารอาหารครบถ้วนนะครับผมอันนี้เป็นประโยชน์หลักๆที่สำคัญมากๆเลยนะฮะ Whey Protein ที่อยู่ใน Zip Whey Protein Plus นี้นะฮะเป็น Whey Protein ที่นำเข้าจากสหรัฐอเมริกาเพราะฉะนั้นมั่นใจได้นะฮะถึงมาตรฐานแล้วก็คุณภาพที่ยอดเยี่ยมแน่นอนนะครับอีกอย่างหนึ่งครับที่เป็นจุดเด่นมากๆเลยนะฮะก็คือเรื่องกลิ่นและก็รสชาตินะครับผม Zip Whey Protein Plus นะฮะมีรสชาติคือเป็นรสนมกล้วยเกาหลีนะฮะบอกเลยว่าถ้าใครได้ลองนะฮะติดใจแน่นอนนะครับหอมอร่อยดื่มง่ายนะครับผมนี่พกติดตัวไปทุกที่เลยนะครับไปยิมผมก็พกไปนะฮะไปทำงานผมก็พกไปนะครับง่ายๆแค่ฉีกซองนะฮะเทใส่ขวดน้ำเขย่าเขย่าแป๊บเดียวดื่มได้อร่อยมีประโยชน์ครับ Zip Whey Protein Plus ครับผม